เขาก็ต้องเล่นอะไรนะอ่าลองลองดูที่จะรู้ไหมเนี่ยอ่ะ อะไรนะ โอ้ยอันนี้แสดงว่า ทุกคน รู้จักนี่คือ เล่นอะไรครับ โอ้เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมาก ถือว่า ถือว่ารีรีข้าวสารนะเป็น ภูมิปัญญา ของไทยจริงๆเลย รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย รุ่นครู รุ่นลูกรุ่นหลานจนกระทั่งมาถึงรุ่นเธอนี่ปหนึ่งรู้จักแล้วแสดงว่า ภูมิปัญญาจริงๆอ่ะ รู้จักตั้งแต่ภาพแรกเลยภาพอื่นก็เลยดูลดความสำคัญไปเลย อันนี้คือเล่นอะไรครับ เอาแหละ อ่ารีรีข้าวสารนะโอกเอาแหละตอนนี้ภาพอื่นจะลดความสำคัญไปเลยลดความสำคัญไปเลย อ่ามาดูที่ว่าอันเนี้ยเท่ากับว่าเป็นชั้นอนุบาลนะเนี่ยดูนักเรียนแล้วแน่แน่นอนเลยอนุบาลเลยกระโปรงแดงเลยนะ อ่านี่อนุบาล เล่นเป็นแล้ว นะอนุบาลก็เป็นแล้ว นอกจากนั้นเขายังไป แต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยงาม อันนี้ก็อะไรครับ โอ้เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเห็นไหมภาพอื่นเลยลดความสำคัญไปเลย สังเกตสังเกตวิธีเล่นเขาทำยังไงต้องมีคนกี่คน สองคนทำเป็นซุ้มใช่ไหมแล้วก็มีคนลอดสังเกตนะสังเกต นะฮะสังเกตดู เช่นเดียวกัน อ่าชัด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 ๆ มีคนสองคนทำเป็นซุ้ม มีคนเดินมา คนเดินมาทำไม คนสุดท้ายใช่ป่ะเขาต้องทำไม เขาต้อง ไม่ถึงขนาดจับแต่เขาต้องคล้องเอาไว้ไงอ่า ใครเคยเล่นยกมือขึ้น โอ้เล่นทุกคนเลยแหมวันนี้สงสัยสนุกเลยอ้าวเอามือลงดีมากเอา เล่นได้ทั้ง ลูกเด็กเล็กแดง นะ คนโตคนเล็กชั้นปโตก็เล่นได้เห็นไหม เหมือนกันหมด มีคนสองคน ยกมือขึ้นมาทำเป็นซุ้มประตู แล้วก็ให้ เพื่อนๆเดินลอดไป จำไว้นะวิธีเล่นว่าเขาเล่นยังไงนะเดี๋ยว เราจะมาเล่นรีรีข้าวสารกัน อ่าดูให้ดี ดูให้ดีภาพนี้บอกเลยว่า ภาพนี้บอกเลยว่า ภาพนี้บอกอยู่เลยว่า เขากำลังจะทำไมครับ เขาอะผ่าน ผ่านคนข้างหลังก็คือคล้องคนข้างหลังไว้เนี่ยภาพนี้จะเห็นชัด นักเรียนที่ใส่เสื้อเหลืองใช่ไหมจะโดนแล้วจะโดนแล้ว นะอ่าต่อไปเออดูดูดูนะ โอ้ยไม่ต้องเลือกที่เล่นเลยไอ้นี่นะ เล่นอันนี้เล่นได้ทุกที่ นะจะทุ่งนาป่าเขาหรือในป่ายังเล่นได้เลยมันเล่นง่ายง่ายง่าย นะเล่นง่ายมากเลย นี่ ริมริมป่านะเล่นได้เลยติดภูเขาอะนะ อ้าว ดูวิธีไว้นะเขาจะต้องเข้าแถวเป็นแถวเลยนะ นักเรียนเนี่ยเป็นแถวเลยนะแถวยาวเลยแถวยาวเลยโอ้ยแถวยาวเลยยาวเลย นะดูดิแถวยาวเลยนะ นั่นเห็นไหม แล้วก็จับที่ไหน เขาจับที่ไหน จับเอวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ดีนะเนี่ยเนี่ยก็ที่บอกไปเนี่ยนะจับเอวจับเอวแล้วก็เดินตามกันมานะเป็นแถว นี่ ไม่ใช่เฉพาะเด็กนักเรียนตัวเล็กๆตัวโตๆก็เล่นได้ ตัวโตๆก็ไปเล่นนะ อ่าสนุกดี อ่า ตัวโตๆแล้ว จำกัดศาสนาไหม ไม่มีเล่นได้ทุกศาสนา ศาสนาพุทธ เล่นก็สนุก ศาสนาอิสลามเล่นก็สนุก ศาสนาคริสต์ก็เล่นได้สนุกเหมือนกัน วิธีเล่นเหมือนกัน นะ เออ ยังไม่พอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็นำไปเล่นนี่ระดับ ระดับผู้ใหญ่ก็นำไปเล่นนี่เป็นถึงนายทหารนะเห็นไหมเออนายทหารเห็นไหม ยังมาเล่น ยังมาเล่นลีลีข้าวสารกันเลย เออจะว่าไม่สนุกได้ยังไงนะเล่นตั้งแต่อนุบาล จนกระทั่งถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ใช่แค่นั้น นี่เป็นชาวนักเรียนชาวเขา เออเห็นไหม ชาวเขาก็เล่น ชาวเขาก็เล่นลีลีข้าวสารเหมือนกัน สงสัยทุกสงสัยเพราะว่าทุกคนกินข้าวสารมั้ง สงสัยเพราะว่าทุกคนกินข้าวสารมันเลยเล่นเป็นหมดเลย <laughs> กินข้าวสารแต่ทำให้มันสุกนะไม่ใช่กินข้าวสารเป็นเม็ดๆเออ อ่ะ ตอนนี้นักเรียนใช่ใช่ใช่ ที่ให้ดูภาพไปรู้แล้วนะว่าโอ้โหรีรีข้าวสาร เขาเล่นกัน นี่แม้แต่ เขาทำตุ๊กตานะ ตุ๊กตาขายดีมากเลย ทำตุ๊กตาสวยๆ เพราะว่าทุกคนนะมีรีรีข้าวสารอยู่ในหัวใจไงต้องบอกงั้นเลย ใช่ไหม มีรีรีข้าวสารอยู่ในหัวใจเลยตุ๊กตาขายดีมากเลยตุ๊กตารีรีข้าวสารเนี่ย แถวอยุธยา อ่ะ เอาเป็นข้อความสักนิดหนึ่ง นะ อ่าเป็นข้อความสักนิดหนึ่ง รีรีข้าวสารอ่า อ่า รีรีข้าวสาร นี่ เวลาครูบอกเนี่ยนะครูบอกครูบอกว่ารีรี รีรีกระดกลิ้นหรือเปล่า อ้าวรีรี อ๋อนี่เวลาเธอร้องเลเล เลเลไม่มีรอเรือเลย รีรี แหมผู้หญิงก็ออกรอเรือชัดมากผู้ชาย ผู้ชายออกรอเรือไม่ชัดเลย เอาใหม่ผู้ชายแสดงผลงานหน่อย รีรี เอาแล้วนะอ่านตรงนี้ อ่านตรงนี้นะครับ รีรีข้าวสาร ผ่านมือยกไว้ อ่าแสดงว่าที่เขาทำเป็นซุ้มนะเขาเรียกพานนะอ่าผ่านมือยกไว้เดินแถวลอดไป จับได้หนึ่งคน อ้าวเราก็ พอมองเห็นภาพนะ ว่าจะต้องมี มีคน ยกมือสองคน มีคนเดินแถวเดินแถวก็คือต้องเดินตามกันมาใช่ไหมจับที่ไหนจับที่ไหน จับที่เอว เดินแถวลอดไปจับได้หนึ่งคนคนที่จับได้คือคนไหน คนที่อยู่ข้างหลังเขาบอกแล้วว่าคนที่อยู่ข้างหลังอ้าวดู ตอนนี้ มาดูไอ้เนื้อร้องเนื้อร้องต้องร้องได้ก่อน ดูที่จะร้องได้หรือเปล่าเนี่ย รู้ทุกคนแล้วว่าเล่นอะไรเมื่อกี้แต่ว่าร้องได้เปล่า อ้าวเนื้อเนื้อเนื้อนะ